อำเภออะไร
อยู่อำเภออะไรเขาอยู่ไอเมืองไทหยวน
ไทหยวนไทหยวน
ใช่อยู่ไทหยวน
มีคนชื่อหวังปี้ไหม
แบบอะไรนะ
คนจีนมีคนชื่อหวังปี้ไหม
หวัง พูดเป็นทั่ว นี่ไง
ครับสวัสดีครับผมพี่
สวัสดีครับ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 
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
ครับ
ฮะเขาเป็น FC คุณอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่า
พี่ก็เป็นคนจีนเหรอ
เขาบอกว่าตอนคุณมาเที่ยวจีนที่มันมีเมียอยู่จีนเขาเห็นอยู่ก็จะทักแล้ว
อ๋ออะไรนะ
พูดเล่น พูดเล่นพูดเล่น ไอ้เขาว่าวันสองวันนี้คุณเกมโดนชุดใหญ่คุณเดียเขาเล่นชุดใหญ่เลยเหรอ เมื่อวันสองวันคุณเดียเขาบ่นชุดใหญ่ให้คุณเหรอหรือเผาคุณเหรอ
โอ้นี่เพิ่งโดนบ่นสดๆร้อนๆเลย
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานนี้ตอนคืนขับรถกลับบ้าน แล้วเวลาขับรถกลับบ้านเนี่ย มันต้องเปิดฟิลเตอร์ใช่ไหม พอเวลาขับรถกลับบ้านเนี่ยพอเราเปิดฟิลเตอร์ปุ๊บเนี่ยคนมันจะลด พอคนลดเนี่ย เทคนิคก็คือเราต้องกดไป PK กับคนอื่น คนมันถึงจะขึ้น เราก็ขับรถเราก็ใส่ฟิลเตอร์ เราก็ไม่อยากให้คนลดเราก็กดไป PK กับห้องผู้หญิงคนจีน ผู้หญิงคนจีน แล้วก็กด PK ไปปกตินี่แหละแล้วคอมเมนต์เขาก็ถามว่าเขาชื่ออะไรครับเขาชื่ออะไรครับ ก็เลยบอกอ๋อเขาชื่อหวังปี้ ไม่ แล้วคนก็อ่านหน้าจอไปโพสต์ลง แล้วเมียก็ไปเห็น
เดียบอกว่าอะไรแล้วคุณเดียบอกว่าอะไร เรียบ
หวังปี้พ่อมึงสิ
โธ่ใคร
แล้วชื่อภาษาจีนนะมันเหมือนทะลึ่งนะจริงๆมันเป็นชื่อจีนจริงๆนะ
ใครแม่งวางงานโอกิกูได้วะเนี่ยโธ่
ชื่อภาษาจีนไง มันก็จะดูเหมือนทะลึ่งตึงตังเลยแต่จริงๆมันมีจริงๆชื่อนี้มันมีจริง
แล้วตกลงแบรนด์เนมหลุย
ลองถามคนจีนดูว่ามีไหมชื่อนี้มีไหมภาษาจีนอ่ะ
แล้วแบรนด์เนมหลุยนี่ซื้อให้ใครตกลง
อ๋อไม่ใช่อันนั้นของไอ้นี่เขามาให้
ไม่ใช่ถามดูบอกว่าถามดูอย่าตกใจดิ คุณตกใจผมก็ใจไม่ค่อยดี
เห็นไหมเขาบอกว่ามีชื่อนี้มีจริงๆค่ะ เห็นไหม
ไม่แล้วทำไมกำไรซ้ำคุณเดียววะ
ฮะ
ทำไมกำไร ไม่ใช่ถามดู ถาม
ทำไมไม่ได้ซื้อซ้ำกันเขาเอามาให้ดูเฉย
ทำไมเรายิ้มเจือนๆทำไม เราอย่าไปยิ้มเจือน ไอ้ คนจีนมีชื่อหวังปี้ไหม
เ
เยอะแยะ
น่ะว่าโถก็บอกแล้ว เห็นหรือยัง
ที่จีนอ่ะ
เห็นหรือยัง
ที่จีนอ่ะวะ
ว่ามันมีจริงๆ
ที่จีนอ่ะหวังปี้เขามีแต่ที่ไทยเรามีไม่ได้
ก็มันชื่อมันมีจริงๆอาปี้อ่ะอาปี้รู้จักอาปี้ไหม
เขาจะเรียกอาปี้ นี่เขาแค่หวัง
ใช่แซ่หวัง
อาปี้มีไหมอาปี้ชื่อปี้อ่ะ ก็มีอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าผมพูดความจริงเห็นไหมแต่เมียผมแล้วมันไม่เข้าใจมันคิดว่าผมทะลึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยไอ้สนมของอุ้ยเสี่ยวป้อชื่อหวังปี้เจ้าอ่ะ
อืม
เห็นไหมก็บอกแล้วมีจริง
ช่วงเนี้ยนิ่งไว้ก่อนนะอย่าดุกดิกนะ เพราะว่าเราเฝ้าสายตาอยู่
องค์ดำ องค์ดำมีคาถาอะไรไหมแบบว่าเป่าเสกเป่าใส่เมียแล้วให้มันเป็นใบ้ไปเลยอย่างเงี้ยมีไหม
แคป เอาเสกกับมีแต่เป่า
ณจังงัง มีก็เอาณจังงังไหมท่องแล้วเป่าเพี้ยงให้มันพูดไม่ได้เลยเงียบไปเลยอย่างเงี้ย
ช่วงนี้อย่าทำอะไรกระตกกระตากนิ่งไว้ก่อน เข้าใจป่ะ นิ่งไว้ก่อนอย่าตกตากอย่าพูดเยอะอย่าไปกระดุกกระดิกนิ่งไว้ เข้าใจไหม
นิ่งไว้ก่อน ทุกคน ต้องใช้คาถาณจังงัง ณจังงัง
จะพา อเวนเจอร์นี่ผู้พิทักษ์ได้หมดทุกที่นะ โดนเมียนี่ไม่ไหวนะ
预约才能提供饭堂。
เอาเมียไม่อยู่ก็
对，他就说有身份的人才能。
โดนแบบงงๆด้วยเราพูดความจริงอ่ะก็ชื่อนี้มันมีจริงๆอ่ะ พอเราพูดปุ๊บคนเขาก็ขำอ่ะ ก็ชื่อมันก็ดันมาตรงกับศัพท์ของคนไทยอ่ะคนไทยมันเป็นสองแง่สองง่ามแต่ว่าชื่อเขามีจริงๆ
องค์ดำองค์ดำก็ช่วยไม่ได้กลัวจะโดนไปพร้อมอั๋นโอกิอะเดโถ แต่ผมไม่ได้พูดอะไรนะ
เนี่ยปอนบอกว่า
พวกพี่เกมผม
พวกพี่เกมผมพร้อมรับศพครับรถพร้อม ให้ปอนจะเก็บศพอย่างเดียวเลย
ไอ้นี่จะเก็บศพอย่างเดียวเลย
ปอนบอกว่าเดี๋ยวผมพร้อมครับรถพร้อมครับ รถพร้อมนี่น่ากลัวมากเลยนะรถพร้อมนี่มารับร่างผู้เสียชีวิตอย่างเดียวเลยนะ
ปอนไม่ต้องเอารถกระป๋อมานะเอาฟอร์จูเนอร์มานะ
รถตู้ไม่ไปนะรถตู้ไม่ไป